What you gonna do for me? What you gonna do for me?
ไอ้ดัง
What you gonna do
อ้าวไอ้เสือไม่ได้เป่า อยู่ในแก้อยู่ในแ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มีพัดลมดิ
ที่สองคนที่จะร้องไก่นะไม่ได้วันเกิดลูก
เฮ้ยติดไว้แล้วเปล่า
มาแล้วน้องเสือมาเป่า
เอามาเป่าแล้วเป่า
โดนร้านก่อน
เป่าอันนึงเป่าอันนึงอะเป่าอันนึงแล้ว
หน้าหน้าหน้าร้อยเก๋
สองอันสองอัน
เอ้ติดยังนาร้อยเก๋
เก๋หน้าร้อยเก๋เลย
อะไรไม่เกี่ยว
ไม่โดน
เอาไป
อ๋อ
มอไซค์เหรอ
น้องเสือเป่า
อ้าวเอาเลย
ได้ได้ยังไงไม่ใช่ของตัวเองนะของเจ๊ไก่
เป่าเป่าเป่า
เป่าเป่า
เอามาเป่าเอาเป่า
อะไรน้ำลายเหรอ
ปากเลย
โอ้ มาเป็นก้อนเลยอ่ะ
โอ้ยไม่เอาเลย
ทำไม
เออ
เอาเอาอะไรอีก
เออ กระเด็นเลยอ่ะ
เฮ้ย
ดูดิอะไรวะเนี่ยข้าว
เป่าพุ่งออกมาเลยอ่ะ
ข้าวน้องเสือ
น้ำลายกระเด็นน้ำลายกระเด็น
ข้าว ได้ เป่ากี่อันลูก
น้ำลายหอมมันหอมมันหอมเลยเนี่ย
มันได้กี่อันเหรอ
อืมดูเลยตัวนั้นแม่งละลาย
อ๋อ
หลอกข้าวโพด
วันไง
ไอ้ไก่ไว้ในรถเหรอ
อุ้ย
แม่งละลายเลยตัวแผ่นๆอ่ะเห็นไหม
ไหน
อืมมันร้อนอ่ะ
อะไรละลาย
อีกทีอีกทีอ้าว ถือมือออกไปถือ
แล้วรู้สึกจะหน้าเดียวกับเขา
เฮ้ยอาจารย์มาอาจารย์มา ตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่
ตอนนี้มึงอายุเท่าไหร่แล้วไก่ยี่สิบห้า
ต้องผ่านไปเจเพศมา
ใช่เขาเริ่มรักกันแล้ว
มันยี่ห้าเขาก็ยี่สองนี่
อุ้ย น้อยกว่ายี่สิบสองเขาอะไรวะเนี่ย
โอ้ยถ้าไปถึงยี่สิบสองเขาก็แบบอกแล้ว
น้องเสือหอมแก้มด้วย
ปลานอน มองมองกล้องมองกล้อง
ป้าจะนอนมึง
หนึ่งสอง
คือดูไอ้เสือแม่
ป้าหลับเหรอ
อ้าวป้ามา
ป้ากินเป็นพิธีคำหนึ่งกูจะนอนแล้ว
อะไรวะ อืม
วันที่สิบสอง
เอาน้ำแข็งมาเลย
ให้ป้อนไหม
อ้าว
บอลเดี๋ยว
ย่าย่าด้วย
สองอะไร
หนูใหญ่หนูใหญ่ด้วย Happy birthday
กินเลยอ่ะ
Happy birthday
ว้าว
แม่งเมา
เฮ
ไก่มึง้เมาเนี่ย
ย
น้องเสือไปหอมแก้มไก่ยังไง
ไอ้เก๋าให้เก๋าไอ้เก๋าชอบ
ไอ้เก๋า
เอาอะไรครับ แม่งเวลา
เฮ้ย
อะไรพิยาทิ้งทิ้งนี่ไม่ให้กู มึง
แม่เมาแล้วเนี่ย
มึง มึงต้องให้ผู้ใหญ่ก่อนดิมึงให้กูทำไม
ผู้ใหญ่ ไม่สกปรก
กัน
ไอ้ไก่ยังไม่ล้างขาเลย
วา ย
ทำอะไรอ่ะ
วายไปจุ๊บ
จุ๊บขา อะไรด้วย
วาย
มันเที่ยวนะเออ
มันเที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยก็
จุ๊บจุ๊บขาไก่ ดู
ไป
ไม่เอาดำ
เดี๋ยวข้ามมา
นี่จะจุ๊บขาอยู่เฮ้
เออไก่กุ๊กอยู่ไหนวะอ้าวอยู่นี่
ย
ไม่เจอเม็ดเม็ด
อะไร เป่ายาว
เป่าเค้กเป่าเค้ก
น้องเสือกินน้ำเปล่า
เค้กมันละลายแล้ว
อร่อยนะเนี่ย
อ๋อมันเข้าบ้านอยู่เหรอ
กินแล้วมากินแล้วมากินแล้วเยอะแยะเลยของเนี่ย
มันเข้าบ้านไอ้นกเข้าบ้าน
แต่ลูกมันอยู่ที่บ้านใช่ไหม
เยอะแยะเลย
อยู่หมดเลยมีไอ้เจน
พี่นกมาแล้วน้องเล็กมาแล้ว
ไอ้ไอ้จอยไม่มาเหรอ
ไม่เห็นเลย
บ๊ายบาย อะไรตอนนี้กำลังกินอร่อยมากเลยรู้จักรู้รู้เปล่าว่า อร่อยแค่นี้นะ เมาเมา
ทำแบบนี้
อะไรของมึงเนี่ย
เอาไว้หลังนะเออ
ถ่ายไปถ่ายกี้ต่อ อัดเพื่อ
เดี๋ยวไปให้เจ๊ไก่ดูดิเดินให้เจ๊ไก่ดู
อ่ะดิ้ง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 จุ๊บจุ๊บ
เดินให้เจ๊ไก่ดูคนแก่ดิ
Happy birthday to you.
What you gonna do for me? What you gonna do for me?